คลิปนี้ช่องมูเตลูอยู่ที่สถาบัน TSTI สถาบันพระแท้สมเด็จประเทศไทย สมเด็จโตประเทศไทยนะครับ ซึ่งเปิดให้การตรวจสอบพระเครื่องทุกชนิด พุธพฤหัสศุกร์เสาร์นะครับ สี่ วันตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึงหกโมงเย็นเอ้ย สี่โมงเย็นนะครับ การเดินทางมาที่นี่นะครับ ให้มาลง รถไฟที่ สถานีรถไฟโรงเรียนนายเรือนะครับ ที่นี่มีร้านกาแฟ รสชาติดีเลยนะครับ A Craft Cave Coffee Racing นะครับ Roasting นี่นะครับ วันนี้เราจะมาคุยกับสมาชิก มาคุยกับอาจารย์อารามเรืองฤทธิ์ ถึงการจัดงานประกวดพระเครื่อง ครั้งที่สิบครับ สโมสรโรงเรียนนายเรือนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยกับอาจารย์อารามเรืองฤทธิ์และก็สมาชิก ผมกลัวแนะนำคนผิดนะครับ นี่นะครับ จากหนักงานขึ้นนี่นะครับ แล้วก็จะแนะนำด้วยว่าวัตถุมงคลที่มาโชว์นั้น ดีตรงไหนเจ๋งตรงไหนนะครับ คลิปของผมกับอาจารย์อารามนะครับ ไม่มีการเตรียมตั้งแต่คลิปแรกจนถึงคลิปปัจจุบันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องบอกว่าเฮ้ยน่าจะอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ แก่แล้วไม่ฟังนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยกับ อันนี้เป็นอาจารย์รุ่นพ่อของทุกคนเลยนะครับ สวัสดีครับอาจารย์อารามครับ
ครับสวัสดีครับคุณไตรเทพ
ก่อนอื่นอาจารย์แนะนำสมาชิกก่อน ใครบ้าง
ครับ ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ใครบ้าง
อ่าผมแนะนำคนทางซ้ายมือผมนะ
ครับ
คุณชลอนะครับเป็นกรรมการตัดสินพระกุเนื้อดินชิงหง
ครับ
ตั้งแต่ยุคโบราณนะครับ
ครับ
เป็นเป็น ทางขวาผมก็คุณโยธินนะครับอันนี้ก็เรื่องพระสมเด็จนะครับเป็นกรรมการตัดสินเรื่องพระสมเด็จ
ครับ
ของสมเด็จโตทุกวัดทุกกุที่สมเด็จโตสร้าง
อาจารย์โยธิน
ครับโยธิน
ครับผม
ทางนั้นก็คุณสมชายนะเป็นเป็นแฟนคลับที่ติดตามมาตลอดนะครับที่เกี่ยวกับเรื่อง การจัดงานประกวดหรือเอาพระมาตรวจที่นี่ครับ
ครับ อาจารย์ครับ การเลือกกรรมการของอาจารย์นี่ที่มาเป็นกรรมการของ สถาบันอาจารย์นี่อาจารย์เลือกยังไงครับ
หนึ่งผมเลือกโดยหนึ่งคุณวุฒิก่อนนะครับก็คือคุณวุฒิก็หมายถึงว่าท่านเนี่ยเคยศึกษาพระเครื่องมานาน
ครับ
นะฮะ เก็บพระเครื่องมานานสะสมพระเครื่องมานาน
ครับ
รู้เรื่องของพระเครื่องแต่ละ ยุคนะฮะแต่ละยุคแต่ละ วันแต่ละ